สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub แตกต่างไหมวันนี้ไม่แตกต่าง แต่คืนนี้ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าซุปเน้นบอลแต่ว่าช่วงหลังเราไปเปิดกล่องอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเพราะว่าของบอลมันไม่ออก วันนี้ก็เลยจะเอาการ์ดบอลกลับมาอีกรอบนึงแต่ไม่ได้เปิดนะเพราะไม่มีอะไรให้เปิด แต่ก่อนอื่นถ้าเพิ่งเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับลิงก์ข้างล่างนี้ถ้าอยากดูทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับว่าเพจซุป Facebook อันไหน IG อันไหนไว้ทำอะไรแต่ละอันเนี่ยเข้าไปดูในวิดีโอนี้แล้วมันจะบอกทุกสิ่งอย่าง 2 ถ้ายังไม่ subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ถ้า subscribe แล้วก็ขอบคุณครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานโดยเฉพาะในการเปิดกล่อง โอเค กลับมาประเด็นที่คุยกัน รู้สึกว่าผ่านมาสักพักใหญ่แล้วมั้งที่ไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการฟุตบอลเลย ทั้งเปิดทั้งพูดถึงล่าสุดเป็นการเก็บรักษาเอ่ยอะไรเอ่ยวันนี้ก็เลยแบบในเมื่อมันยังไม่มีรุ่นใหม่อะไรออกมาแต่ณวันที่ถ่ายมากำลังจะมีดอนรัสออกมานะครับ วันยังไม่กำหนด เดี๋ยวใกล้วันที่ดอนรัสจะออกเดี๋ยวเมื่อ checklist ออกซุปจะมาทำวิเคราะห์ให้ว่าทีมไหนน่าเล่น product นี้มูลค่าเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออันนั้นออกทีเนี้ยกลับมาเรื่องบอลเคยพูดอยู่หลายๆครั้งแล้วว่าตอนแรกที่การ์ดบอลออกมา นึกว่าการที่นักเตะเซ็น on card จะเป็นเรื่องปกติแต่หาว่ายิ่งผ่านมานับเข้านับวันนับวันเข้าเดี๋ยวนี้ได้เซ็น on card มาหายากมาก คนไทยเองหลายคนรู้จักรุ่นที่จะเรียกว่าไฮโซสุดหรือ high-end สุดของการ์ดบอลอยู่แล้วคือ Eminence อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเคยเห็นการ์ดสมัยซุปยังไม่เคยโชว์ Eminence เยอะ 2 คนไทยพูดถึงเยอะมากก็คือ Flawless เขาอาจจะเคยเห็นเจอราร์ดของซุปที่เป็นวันวันแล้วแต่ทีนี้อีกหนึ่งรุ่นที่ส่วนตัวซุปชอบซุปเก็บเยอะแล้วมันเซ็น on card ในรุ่นของที่เรียกว่านัวนัวเนี่ยออกมาประมาณปี 2016 สมัยก่อนค่าเบรกค่อนข้างถูก แต่นัวเนี่ยเซ็น on card ทั้งรุ่น 2016 นี่กำลังพูดถึงในยุคนั้นที่แบบแกเรตเบลเป็นเคสฮิตเลวันดาวสกี้เป็นเคสฮิตนะ ยุคนั้นเลย 2016 เดาว่าหลายคนไทยหลายคนก็เก็บซุปเองเก็บรุ่นที่เขาเรียกว่า Club and Country ก็คือนักเตะบางคนจะมีทั้งการ์ดที่อยู่ในชุดสโมสร และก็อยู่ในชุดทีมชาติ บางคนจะอาจจะมีแค่สโมสร บางคนอาจจะมีแค่ทีมชาติ ความพิเศษของมันก็คือมัน on card ตัวอย่างเริ่มที่ของสวยของงามอะไรเงี้ยไปที่ซุปเบรกได้เนมาชุดบาซ่านี่ไม่มีparallel ที่สูงกว่านี้นะครับ แต่นี่คือ 10/10 ที่ชอบนัวคือหนึ่งดีไซน์มันสวยดีคือถ้ากีฬาอื่นก็เห็นว่านัวจะดีไซน์ประมาณนี้แหละ แต่ที่ซุปชอบคือ on card รูปนักเตะมันใหญ่นัวจะเห็นว่าอันนี้เป็นเนมาชุดบาซ่าเพอเอิญซุปไม่มีเนมาในชุดบราซิลแต่ถ้าอยากเห็นว่าใครที่ซุปมีทั้ง club and country ใช่ไหมฮะ นี่แหละอ่ะซุปจะมีอยู่คู่หนึ่งที่มีทั้ง club and country เดี๋ยวให้ดู 2 คู่ คนที่เพิ่งเข้ามาสะสมอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นนี้ ซุปมีในชุดทีมชาติสเปน อันนี้เบรกได้7/10แล้วเบรกได้ทั้ง 2 ใบแหละ แต่อันเนี้ยจะเป็นชุดบาซ่าเห็นไหมนี่คือที่เรียกว่า Club and Country มันจะมีเขียนอยู่ข้าง Country Signature กับ Club Signature การ์ดนัวเองเนี่ยจะหายากช่วงนี้ตรงที่คนขายก็น้อย ราคา ถ้าคุณเป็นคนที่โชคดี ซื้อการ์ดนัวไว้ก่อนการ์ดบูม ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศ ทุกใบแทบจะทุกนักเตะยิ่งนักเตะดังมูลค่าขึ้น 2-3 200-300% ขึ้นเยอะมาก ใครจะไปเชื่อว่าสมัยก่อนอิเนสตาอย่างเงี้ยครับทับ 99 อย่างเงี้ยอยู่แบบร้อยร้อยนิด 200 ดอลไม่เกิน 5-6,000 บาท ตอนนี้ก็เป็นหมื่นหมดแล้วครับ แต่เงี้ยมันจะมีคู่นี้ที่เป็น Club and Country อีกหนึ่งตัวอย่างกริสมอง นี่ไง ชุดแอดแมสกับชุดฝรั่งเศส อันเนี้ยก็เป็น Club and Country กริสมองเวอร์ชันสมัยก่อนนี้เซ็น on card แล้วมีรอยยิ้มด้วยนะเห็นไหมแกอันนึงที่อยากให้ดูคือเซ็นละเอียดมากก็คือบุฟฟอน Club and Country ยูเว่อิตาลีคือบางทีนักเตะที่ลายเซ็นมันเยอะอย่างเงี้ยเวลามา on สติ๊กเกอร์แล้วมันชอบหลุดถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความเก๋คือซุปชอบ แล้วก็นักเตะมันเยอะมากหนึ่งในใบที่คนคงอยากจะเห็นกัน โดยุคอยู่มาดริด on card เซ็นสวยมาก เลข7ชัดเจน โคตรคือสมัยก่อนนักบอลจงใจเซ็นจริงๆ เซ็นนี่มันเยอะมาก ซุปพยายามจะให้ครบเซตแต่ว่ายากครับ เหมือนที่บอกซุปไม่มีเมสซี่เลย ตอนนั้นยุคที่การ์ดแพงก็ไม่ได้ซื้อเบรกไม่เคยได้พยายามตามแล้วไม่เคยได้เพลินซุปไม่มีสักใบ ไปหาดูในอินเทอร์เน็ตได้ ที่โหดจริงๆของนัว คือที่เราเรียกว่า Spotlight Signature นักบอลจะเซ็นด้วยปากกาสีทอง ถ้าสุจำไม่ผิดรู้สึกว่าแต่ละตัวจะมี 25 ใบด้วยมั้งครับ ถ้าผิดขอโทษด้วยสุจำไม่ได้จริงๆซุปมีสักใบเลยพยายามสมัยก่อนเบรกเยอะมากไม่เคยได้เลย แต่ว่าอะไรที่เป็น Spotlight Signature ราคาโคตรโหด การ์ดโคตรสวยค่ะเดียวกันจริง ๆ แล้วให้ดูเป็นตัวอย่างเขามี patch auto ด้วยนะครับ จริง ๆ แล้ว patch ธรรมดาก็มี patch auto ก็มีถ้า Prime Patch ก็จะสวยอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อยู่ใน Top Load สมมติราฟาเอลวารานเงี้ย Prime Patch คือทับ 25 ก็จะได้หัวไก่ คือที่เอารุ่นนี้มาโชว์เนี่ยเพราะต้องการให้ดูว่าสมัยก่อนอะไอเราที่นึกว่าของมันจะเป็นงี้ตลอดไปไงทั้ง on card ทั้ง patch ที่สวย ความเป็นจริงคือ ถ้าเขาพูดตรงคือเหมือนการ์ดบอลมัน drop ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ส่วนหนึ่งหรือมันจะมี insert รุ่นหนึ่งที่คนไทยเกือบเก็บครบเซตอยู่แล้วอย่างเช่น อันนี้ก็เป็นโรนัลโด on card อีกรุ่นหนึ่ง Legendary Signature อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น CR7 อีกรุ่นหนึ่งเข้าใจว่าใบเนี้ยอยู่ในไทยรวมทั้งใบนี้ด้วย 1 2 3 4 หรือ 5 ใบครับ รุ่นนี้นะ อยู่โคตรเยอะ แต่อันหนึงที่คนตามหาเยอะสมัยก่อนไม่ค่อยมีราคานี่อันนี้ให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเลวาน on card Prime คือทับ 25 ครับ อันนี้เป็น on card ของเลวาน สมัยก่อนการ์ดมันสวยจริงๆ หลายๆ คนต่อให้ไป search eBay ตอนนี้มันอาจจะมีขายไม่ได้เยอะแล้ว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือมันตลาดวาย แต่หลายๆ คนเวลาคนที่เข้ามาใหม่มักจะพูดถึง Eminence มักจะพูดถึง Flawless แต่จริง ๆ แล้วนัวก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น ส่วนตัวซุปชอบ 2 ตอนนั้นก่อนที่ตลาดมันจะบูมแมงเอามาเบรกค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เองเบรกกับเป็นไม่ได้อยู่แล้วหาเคสไม่มันแพงมาก ปัญหาต่อมาคือซึ่งมีคนไทยหลายคนรออยู่ด้วยซ้ำคือ Redemption มันหมดอายุไปแล้ว มีน้องเขารอเมสซี่อยู่รออะไรต่ออะไรอยู่ ก็ยังรออยู่ว่า Panini จะส่งมาไหมเพราะนั้นสมมุติมาเบรกแล้วได้เป็น Redemption เงี้ยเราไม่มีทางรู้ว่า Panini จะให้หรือไม่ให้ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าใครเข้ามาอาจจะไม่เห็นรุ่นนี้ เหมือนที่บอกฮะเอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นหนึ่งรุ่นที่สวยจริงจริงๆแล้วไอ้ Club and Country อ่ะซุปมีเยอะมากเหมือนที่บอกเกือบครบแค่นี้คือทั้งปึก Club and Country นัวก็ไม่แพ้ครับ ราคานี่ไม่ได้เบากว่าด้วยซ้ำอีกหนึ่งทางเลือก เพราะว่ามันเป็น on card ใครไม่รู้อาจจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่คุณซื้อไว้ชอบสะสมและราคายังขึ้น เพราะยิ่งแต่ละรุ่นที่ออกมาแล้ว on card มันไม่มีไง อาจจะเป็นหนึ่งรุ่นที่สนใจจึงเป็นสิ่งที่หยิบยกขึ้นมาวันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เหมือนที่บอกครับ ไปลองหาดูไปลองหาข้อมูลดูเหมือนที่บอก ถ้าจะเล่นเบรกไม่น่าจะมีแล้วครับ เพราะมันของมันออกมานานแล้ว แต่ว่าไปลองหาซื้อในตลาดลองอีบง eBay ยังพอเห็นอยู่บ้าง เปรียบเทียบราคาดูดีๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เอามาให้ดู อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นตอนนั้นมีน้องพูดมาเยอะว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับการเก็บรักษาการ์ดก็เลยทำให้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยในคลิปนี้ส่งข้อความมาหาได้ ไม่ว่าซุปหรือน้องอ่านแน่นอน อยากให้เปิดกล่องอะไรอีกส่งข้อความมาได้เหมือนมีช่วงหลังมี request มาเยอะเช่นอย่าง Black Diamond ก็ request มาก็เปิดให้เพราะฉะนั้นอยากให้ request อยากให้ทำอะไรเปิดอะไร ส่งมาได้เลย 2 อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณยิ่งจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปเรื่อยๆส่วนของวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ